สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้นะครับ รายการ Cyber Channel จะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีออมทรัพย์ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าบัญชีสะสมทรัพย์ e-saving ออนไลน์ของธนาคารกรุงเทพนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า bualuang mBanking นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปธนาคารอีกต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ มาชมวิธีการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ของธนาคารกรุงเทพกันได้เลยนะครับ สิ่งที่ท่านควรมีในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ e-saving ของธนาคารกรุงเทพนะครับ 1. นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนของท่าน 2. โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบ Android หรือว่า iOS พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ใช้ได้นะครับ 3. แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า bualuang mBanking นะครับ เงื่อนไขหลักๆนะครับในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ของธนาคารกรุงเทพนะครับ 1. นะครับ เจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดา ผู้มีสัญชาติไทยนะครับ มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับ 2. นะครับ เปิดบัญชีในนามบุคคลเดียวเท่านั้นนะครับ 3. นะครับ เปิดบัญชีได้ 1 บัญชีต่อ 1 รายลูกค้าเท่านั้นนะครับ 4. นะครับ เปิดบัญชีได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ ผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับของธนาคารกรุงเทพนะครับ 5. นะครับ ค่ารักษาบัญชี 50 บาทนะครับสำหรับบัญชีที่ไม่เคยเคลื่อนไหว 1 ปีขึ้นไปนะครับ มียอดเงินคงเหลือต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าบัญชีสะสมทรัพย์ e-saving นะครับของธนาคารกรุงเทพนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า bualuang mBanking นะครับ มาดูวิธีการกันได้เลยนะครับ 1นะครับให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า bualuang mBanking นะครับแล้วทำการเปิดขึ้นมานะครับเลือกเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ 2นะครับ เลือกบัญชีสะสมทรัพย์ e-saving พร้อมบริการ bualuang mBanking หรือเปิดบัญชีสะสมทรัพย์ e-saving พร้อมบัตรเดบิตและบริการ bualuang mBanking นะครับในที่นี้นะครับเราเลือกหัวข้อที่1นะครับไม่เอาบัตรเดบิตนะครับ 3นะครับอ่านรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์และกดต่อไปนะครับ 4นะครับเลือกยืนยันตัวตนนะครับผ่าน National Digital ID นะครับหรือเรียกกันสั้นๆว่า NDID นะครับหากท่านใดนะครับที่ยังไม่เข้าใจในการยืนยันตัวตนในรูปแบบ NDID นะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้อธิบายเรื่องยืนยันตัวตนในรูปแบบ NDID เอาไว้นะครับให้ท่านกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ 5นะครับถ่ายรูปและตรวจสอบรูปถ่ายหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ จากนั้นกดต่อไปนะครับ 6นะครับระบุข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพื่อตรวจสอบกับกรมการปกครองนะครับแล้วกดต่อไป นะครับ 7นะครับระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับเน้นย้ำนะครับเบอร์โทรศัพท์ของท่านต้องใช้ได้นะครับแล้วกดยืนยันนะครับ 8นะครับระบุรหัสผ่านครั้งเดียวนะครับ OTP นะครับที่ได้รับทาง SMS นะครับเพื่อยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับที่ท่านกรอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ 9นะครับกำหนดรหัสผ่าน 6 หลักนะครับสำหรับเข้าใช้งาน Mobile Banking นะครับหรือว่าแอป bualuang mBanking นะครับในครั้งถัดไปนะครับ 10นะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวและกดบันทึก แล้วต่อไปนะครับ 11นะครับ กดเลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตน NDID นะครับ 12นะครับเลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตนที่ท่านลงทะเบียนใช้บริการไว้แล้วนะครับหากท่านยังไม่เข้าใจนะครับให้ดูคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่มีชื่อว่าวิธีการสมัครบริการ National Digital ID นะครับหรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า NDID นะครับในที่นี้นะครับเลือกธนาคารกสิกรไทยนะครับ 13นะครับกดยินยอม 14 เมื่อทำรายการยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ สถานะคำขอจะเปลี่ยนเป็นอนุมัตินะครับ จากนั้นกดต่อไปนะครับ 15 นะครับ เตรียมตัวถ่ายรูปใบหน้านะครับ หรือว่าเซลฟี่นะครับ ยืนยันตัวตนด้วยเทคโนโลยีจดจำใบหน้านะครับ 16 นะครับ ถ่ายใบหน้าโดยวางใบหน้าไว้ในกรอบคำแนะนำนะครับ เพื่อพิสูจน์ความเป็นบุคคลนะครับ 17 นะครับ ลงนามอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ด้วยพิน 6 หลักนะครับ เพื่อยืนยันการเปิดบัญชีนะครับ 18 นะครับ ระบบจะแสดงผลการเปิดบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ หรือว่า e-saving นะครับ ได้สำเร็จนะครับ 19 เข้าสู่หน้าแรก Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ และเริ่มต้นการใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าบัญชีสะสมทรัพย์นะครับของธนาคารกรุงเทพนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า bualuang mBanking นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปธนาคารอีกต่อไปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ